ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางท่านผอสจ8นะครับ ก็มากับเรา ตลอดที่นะครับ ลุกขึ้นบ้างเดินบ้าง นะครับ สำคัญคือทางท่านอนุกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้คำแนะนำเพื่อเกตให้กับทาง ฝ่ายส่งน้ำสถานที่3ครับโครงการลำลอง ตรงนี้เองนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว เราก็มาประเมินคุณภาพนะครับในการพัฒนาฝ่ายส่งน้ำของทางโครงการลำลองก็คือฝ่าย2ได้รับการ ได้ ประเมินอยู่ระดับ2นะครับในส่วนของโครงการส่งน้ำสะอาด ผมคิดว่าสิ่งที่ กรมชลประทานนะครับหรือท่านอธิบดีเองนะครับที่มีนโยบายเกี่ยวเรื่องการพัฒนาประเมินคุณภาพฝ่ายส่งน้ำเนี่ยถือว่ามีการขยายผล นะครับที่ดีก็สังเกตดูว่าก็มีจาก2เข้ามา3นะครับ จริงๆแล้วก็เป็น1นะครับซึ่งมีอยู่5ฝ่ายด้วยกันนะครับก็ลองดูว่า ทางคุณชายน้อยนะคุณชายน้อยกับคำน้อย ก็ต้องนำไปขยายผลอีก3ฝ่ายก็ถือว่าฝ่าย2เนี่ยดีอยู่แล้วใช่ไหมครับตรงนี้ แล้วก็สมชายใหญ่นะครับก็คงต้องไปขับเคลื่อนอีก3ฝ่าย นะครับที่ท่านกรรมการคณะกรรมการให้คำแนะนำไป สิ่งที่เราคณะอนุกรรมการมีการปรับแก้วิธีการประเมินนะครับที่น้อมนำเอา พระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9สำหรับในหลวงรัชกาลที่9นะครับมาใช้ประยุกต์ในการประเมินคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ที่ต้องมองดูแล้วนะครับที่ทางสบ3ได้ รวบรวมข้อมูลเอกสารมา ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมชอบนะครับ พอใจถือว่าเป็นการให้มาต่อยอดมาต่อจากคุณชายเองนะครับก็สามารถจะหยิบเอกสารเล่มนี้ ไปดูได้นะครับว่ามีข้อมูลพื้นฐานอะไรบ้างในเขตฝ่ายส่งน้ำที่3ในสิ่งที่อยากให้ปรับปรุงคือเรื่องภาพนะครับ จะไปก๊อปปี้มาภาพอะไรชัดนะครับก็คงต้องไปปรับเล่นปรับไฟล์ดีกว่านะครับอย่างน้อยคือ รุ่นหลังมาใช้งานได้แน่นอน จากการที่เข้าใจเข้าถึงอันนี้ตัวเข้าถึงเองครับจากความทางคุณชายนะครับต้องชายใหญ่ชายเล็กนะ ว่าสิ่งที่เราต้องเข้าถึงนะครับทีนี้เราคือแต่ภาคส่วนของส่วนภูมิภาคมา ที่ส่วนกลางที่เป็นข้าราชการในพื้นที่ของในเขตส่งน้ำเรารู้หน่วยงานไหนบ้างเราก็รู้ว่าเราทำอะไร ส่วนของท้องถิ่น นะครับท้องที่ อบต้องเข้าหาด้วยนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตในเขตของเรา แม้กระทั่งของเรื่องของภาคการศึกษาเอง ก็มีก็ดึงเข้ามา ภาคขององค์กรเอกชนและ NGO ก็ดึงเข้ามาช่วยกันนะครับ อย่างน้อยคือถ้าเราเข้าใจเข้าถึงการพัฒนาสิ่งที่สวยังทำได้ก็ขอชื่นชมนะครับที่ผมเหลือบตาซ้ายตาขวาดูตามคลอง โอเคนะครับดูอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ตามปริมาณงบประมาณที่ทางกองแผนให้มานะครับ ทำมาตั้งนี้กองแขนได้มา แล้วก็เหลือบดูพวกเครื่องกว้านมาระบายก็โอเคนะครับก็มีจระบี คือที่สำคัญเลยคือเราขาดในเรื่องการศึกษาเรามองซะ อย่างดีมาดูเอกสารแต่ลืมมองว่าโครงสร้างพื้นฐานคลองเราสะอาดไหมถ้าคลองสะอาดการส่งน้ำมีประสิทธิภาพ เครื่องไม้เครื่องมือเราดีเราก็ต้องเสียงบประมาณในการซ่อมในการดูแลนะครับอันนี้คลองเขาก็มีประมาณสัก100 กิโล ใช่ไหมครับที่ดูอันนี้ก็ดูแค่ส่วนตัวอย่างดูก็โอเคดูสภาพของงานก็ชื่นชมนะครับส่วนบ้านบ้านพักที่มันไม่ใช้ ก็ดูว่ามีปลวกกินก็จะต้องขอปรับปรุงเป็นโรงเก็บอะไรเก็บวัสดุขอมัดขอไปนะครับก็ถ่ายลงถ่ายรูปเก็บไปดีอย่างน้อยคือเราไม่ต้องไปสร้างโรงเรือนใหม่แล้วก็เอาไม้มาดัดแปลงไปนะครับตรงนี้ พัฒนาให้ดีให้มัน ปลวกเปิดมันกินนะครับก็ขอชื่นชมสิ่งสำคัญคือสิ่งที่ตอนที่ ID แล้ววันชุดแรกนะครับที่ดีผมพูดว่าอยากให้แต่ละฝ่ายส่งน้ำมีอะไรบ้าง ผมเห็นก็หนึ่งมีภาพองค์กรและ มีเรื่องของสถิติน้ำฝน มีเรื่องของดู curve นะครับ มีเรื่องของแผนที่โครงการ นะครับองค์กรที่น้ำไม่มี มีไหม ก็ลงไปปรับปรุงของวิ่งคาริด้ามีไหม
มีครับ
อยู่ข้างหลังอะมันยกขึ้นมันเลย ก็ถือว่าเป็น ของมีห้องเหรอ คนหลับไปตื่นเลย แล้วก็โอเคนะครับตรงนี้อย่างน้อยคือคนเข้ามาดูงานได้เห็นว่านี่คืออะไร มีการปลูกข้าวฤดูฝนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถูกไหมครับเริ่มเตรียมแปลงจะเก็บเกี่ยวมันธันวา นะครับนาปังก็เริ่มเดือนอะไรมกราถูกไหมครับอันนี้มันเห็นชัดภาพนี้ไม่เคยเห็นแล้วในฝ่ายตรงนั้น เป็นฝากอนุกรรมการผมว่าเราไปไหนต้องดูพวกนี้นะครับมันสำคัญแล้วมันจำเป็นสำหรับหน่วยงานชลประทาน ช่วงรุษาตรงไหนนะครับก็ต้องเขียนไป สิ่งที่ชื่นชมกันในห้องของสบมีแผนปฏิบัติการข้างหลัง จะดูได้นะครับตรงนี้สิ่งที่แสดงว่าสบเราทำงานที่ทุกวัน นะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สิ่งที่อยากจะนะครับ ขอบคุณนะครับก็คือทางอนุกรรมการแล้วก็ทางเป็นกำลังใจให้ เจ้าหน้าที่ของฝ่ายของน้ำที่3นะครับคนนะครับก็ขอให้รักษาคุณความดีนี้ไว้นะครับ อยากจะฟังผมทายพูดสักท่านหนึ่งนะครับ ว่าเป็นการปิดนั่นเลยนะอยากฟัง ว่าตัวเองเนี่ยจะปรับปรุงฝ่ายตัวเองอย่างไร เราภาพในทำงานเนี่ย ในสภาพหนึ่งนะครับ คนมีน้อย งานเพิ่มขึ้นจะทำยังไงจะหาอะไรเข้ามาช่วยผมพูดสั้นๆช้าๆชัดๆนะครับขอขอบคุณ
ส่วนของ ฝ่ายงานจาก ผมก็จะ ที่ มีการ สื่อ นำ
มันตื้นตันเลย
อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
เออ เออไม่ใช่
พัฒนา
โอเค
รถไฟของผม ขึ้นไปดีขึ้น
โอเคพอละเดี๋ยวขยายให้ถึงกับหัวใจจะวาย แต่ว่าดีมีเทคโนโลยีถูกต้องเลยสุดท้ายนะอย่างเช่นที่ได้นำในตรงนี้ หนึ่งทำยังไงตัวเราน้อยเนี่ย ที่ดูในสภาพพื้นที่วงการชาวบ้านไม่ดี การปิดเปิดบานที่สกาด้าอะไรก็มาที่สกาด้าที่คิดไม่ใช่ว่าจะใช้เงินเยอะ ประสานกันทางสำนักจะพล โดยกระเฉยรุ่น50เนี่ยก็มีทำสกาด้าอยู่ ซึ่งอันนี้มันใช้ไม่กี่ตังค์หรอกผมว่าหลักหมื่นหลักแสนนะที่จะสามารถควบคุมทางไกลปิดเปิดบานได้แต่นี้คือต้องเตรียมความพร้อมในการบอกให้พี่น้องเกษตรกรว่านี่คืออะไร แล้วที่สำคัญคือโทรมาในอ่างเก็บน้ำมาฝากทางสอวไปจีบทางพี่เปื่อยพี่ประทีปแบบให้มันติดในตัววีอะไรของแกนะประมาณสัก2-3 แสนนะครับติดทุกอ่างเลย ไม่ใช่คนจดนะเราเรียกว่าสบาย ผมใช้ตรงนี้ผมใช้ผมเขียนโมเดลดูนะครับแล้วก็ชนกันก็ดูตรงนี้นี่คือเทคโนโลยีแค่ลักษณะว่าไม่ต้อง 100% เป็นว่าหนึ่งลดการใช้คนลงไป นะครับ ก็ขอบคุณมากนะเป็นกำลังใจให้ครับ ครับขอบคุณการทุกท่านครับเราได้เดินทางเข้าพอดีครับ